ท่านคุณพระพรหมมังคลาจารย์ คือหลวงพ่อปัญญานันทะ ท่านเจ้าคุณพระปัญญานันทมุนี พระเถระ พระมหาเถระ ภิกษุเณรที่รักทุกรูป ขอเจริญพร คุณชวีวรรณขจรประสาท อาตมาเรียกคุณหญิงมานานแล้ว คุณชวีวรรณขจรประสาทพร้อมด้วยคณะอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน เอานั่งตามสบายไม่ต้องพนมมือ ท่านทั้งหลาย ทุกท่าน รู้จักหลวงพ่อปัญญานันทะ เป็นอันดีอยู่แล้ว หลวงพ่อปัญญานันทะ คือท่านคุณพระพรหมมังคลาจารย์ พระราชาคณะชั้นหิรัญบัตร ทุกคนรู้จัก หลวงพ่อเป็นพระมหาเถระ ผู้เพียบพร้อม ไปด้วยเมตตาธรรม หลวงพ่อเป็น นักปราชญ์ หลวงพ่อเป็นพระธรรมกถึกแห่งยุค หลวงพ่อมีทัศนวิสัย มองเห็นการไกล หลวงพ่อ ปัญญานันทะ ได้สร้าง สิ่งที่เป็นรูปธรรมและเป็นนามธรรม ฝากไว้ในพุทธศาสนานี้ หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการ เป็นต้นว่า วัดปัญญานันทารามนี้ อุโบสถกลางน้ำ วังน้อยที่มหาวิทยาลัยหาจุฬาภรณราชวิทยาลัย และในที่อื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก และหลวงพ่อ มีทายาท สืบสาน การงานของหลวงพ่อ เป็นอย่างดี คือได้คุณพระปัญญานันทมุนี แต่คุณปัญญานันทมุนีนี้เป็นทายาท สืบสานงานของหลวงพ่อ รับงานหลวงพ่อแล้วก็ถนอมงานของหลวงพ่อ และก็ขยายวงกว้างแผ่ออกไป เป็นต้นว่า เปิดวัดวันอาทิตย์ ได้ให้ท่านทั้งหลาย 200 วัด มา ดูตัวอย่าง มารับการศึกษามาดูตัวอย่าง แล้วก็ ให้โลกเกียรติยศไป เป็น รัฐวิถีพุทธเปิดวัดวันอาทิตย์ อันนี้เป็นโครงการที่ น่าโมทนา ความจริงเปิดวัดวันอาทิตย์นั้น มีมานานตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี สมัยนั้นก็ ให้ วัดทั้งหลาย เทศวันพระวันอาทิตย์ แต่ว่า ก็แล้วก็เงียบหายไป แต่บัดนี้ ท่านคุณพระปัญญานันทมุนี ได้ เปิดโครงการขึ้นมา ควรแก่การอนุโมทนาเป็นยิ่งนัก เพราะโครงการอย่างนี้เปิดวัดวันอาทิตย์ ให้ นักเรียนก็มีญาติโยมทั้งหลายก็มีข้าราชการก็ได้ มา ปฏิบัติธรรมกันในวันอาทิตย์ เป็นประโยชน์โสตผล กับวงการ ทางนั้น จึงควร ขอควรแก่การอนุโมทนากับท่านคุณพระ ปัญญานันทมุนี วัดปัญญานันทารามนี้ กว้างใหญ่ไพศาล เนื้อที่เป็นร้อยไร่มั้ง แล้วก็ สิ่งก่อสร้าง ก็ควรแก่การใช้สอย เป็นอย่างยิ่ง เมื่อกี้ท่านคุณปัญญา นันทมุนี ใช้ให้ผมเปิดอาคาร อาสมธรรมมาตา คุณปัญญานันทมุนีใช้ผม ผมไม่ใช้ท่านใช้ผมเปิดอาคารธรรมมาตา เสร็จแล้ว แล้วก็ให้มาที่นี่ ท่านทั้งหลาย เรื่องต่างๆนั้นก็ไม่ต้องพูดหรอกเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าหลวงพ่อปัญญานันทะนั้นเป็นมหาเถระ ผู้เลิศผู้ประเสริฐผู้เป็นนักปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิต ควรแก่การยกย่องทุกด้านทุกทาง ขอพูดแต่เพียงว่า ท่านทั้งหลาย ที่ได้มาเข้าโครงการนี้ ขอให้ รัก โครงการนี้แล้วก็นำไป ปฏิบัตินำไปกระทำให้ได้ผลเป็นที่ประจักษ์ เพราะโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อที่ผล อย่างเห็นได้ชัด วันอาทิตย์ นักเรียนมาวัด ข้าราชการมาวัด ญาติโยมทั้งหลายมาวัด ทุกคนที่ว่างการงานก็มาวัด มาวัดก็ได้เข้าวัดได้ฟังเทศน์ได้ฟังธรรมได้รับธรรมะ จากพระสงฆ์องค์เณร ก็ได้ ไปประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ได้ความสำเร็จ ในชีวิตทุกประการ เป็นโครงการที่ดีดีมาก ผมขอโมทนา ท่านทั้งหลาย ผมขอมอบคุณธรรมส่วนหนึ่ง ซึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ เป็นคุณธรรมที่จะ นำวิถีชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ไปสู่ความ เป็นคน สูงสุดได้ ไปสู่ความเป็นผู้เจริญรุ่งเรืองได้ ตามที่สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ประการที่หนึ่ง ขอให้ท่านหลายมีสักโก สักโก สักโกความองอาจ องอาจ กล้าหาญ กล้าพูด กล้ากระทำ หลวงพ่อปัญญานันทะเช่นเดียวกัน ท่านกล้าพูดกล้าทำ นะ แล้วพูดไม่ผิดนะ พูดในสิ่งที่ถูก พูดที่ถูก พระสงฆ์สามเณรญาติโยมฟังกัน มากในสมัยนั้น ขอให้ทั้งหลายมีสักโก มีความองอาจ องอาจ หมายความว่ากล้าหาญ กล้าพูด กล้าทำ ในสิ่งที่ถูกนะครับ อย่าไปกล้าในสิ่งที่ผิดนะ เดี๋ยวจะบอกว่า อาจารย์ท่านบอกให้มีสักโก ไปกล้าในสิ่งที่ไม่ถูกทางใช่ไหม อย่างนั้นไม่เอานะครับ กล้าในสิ่งที่ดี สิ่งที่ดี เหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลาย จะไปเปิดโครงการ วิถีพุทธ วันอาทิตย์อย่างนี้ ให้ท่านกล้าทำนะ ใครจะว่ายังไง ใครจะ พูดยังไง เราทำแล้ว เมื่อเห็นผล เขาก็ โมทนาสาธุไปเอง สักโกให้มีความองอาจ กล้าหาญ กล้าพูด กล้าทำ ประการที่สอง อุชู อุชูให้มีความซื่อตรง กับคนทั้งหลาย เรามีความซื่อตรงกับคนทั้งหลาย แล้วอยู่ในโลกนี้ เราไม่ใช่อยู่ตัวคนเดียว เราอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่เป็นคณะ บ้านของโยมมีพ่อมีแม่มีลูกมีหลาน วัดหนึ่งก็มีเจ้าวาดมีรองมีผู้ช่วยมีพระมีเณร มีหลายหลายองค์ เราต้องซื่อตรงต่อกันและกัน พูดอย่างไร คิดอย่างไร พูดอย่างไรทำอย่างไร ให้มีความซื่อตรงต่อกันและกัน ประการที่สามสุชู สุชูให้ซื่อตรงต่อตัวเอง ตัวของเรา ซื่อตรงต่อตัวเอง ก็หมายความว่า เป็นต้นว่า เราตั้งใจเรียนหนังสือ เราก็ต้องตั้งใจเรียน ซื่อตรงต่อตัวเราเองตั้งใจเรียน แล้วก็จะได้สำเร็จสมความปรารถนา ท่านหลายตั้งใจไปเปิดวันอาทิตย์ ก็ตั้งใจทำ เราตั้งความปรารถนาไว้เราจะไปวันอาทิตย์เราก็ต้องตั้งใจทำ แล้วก็ คนที่มีความซื่อตรงทั้งแก่ผู้อื่นทั้งแก่ตัวเองเนี่ย ผู้นี้ น่ารัก ทุกคนเขาก็รักคนนี้เป็นคนตรงนะ ประการที่สี่สุวโจ เป็นผู้ว่าง่าย ว่าง่ายเพราะว่ายากมันก็ตรงกันข้าม คนว่ายาก เราไม่อยากจะได้ไม่อยากจะคบ พูดอย่างนี้มันก็ตลกไปอย่างนั้นพูดอย่างนี้มันก็แรงไปอย่างนั้นคนว่ายาก แต่คนว่าง่าย รับฟังรับสอนรับคำ ในสิ่งที่ถูกนะเขาก็รับ คนว่าง่าย สอนอะไรก็ได้ คนว่าง่าย เรามีตัวโจเราเป็นคนว่าง่าย แต่คุณปัญญานันทวีจะสั่งไปยังไง เราก็ทำอย่างนั้น เรา เป็นผู้ว่าง่าย ประการที่ห้ามุทุ เป็นผู้อ่อนโยน อ่อนโยนอ่อนน้อม ถ่อมตน คนเรา ไม่ชอบ คนที่แข็งกระด้าง คนที่แข็งกระด้าง ไม่เคารพนบนอบผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ทำสัมมาคารวะ เราก็ไม่ชอบ แต่คนที่ อ่อนน้อมอ่อนโยนอ่อนน้อมอ่อนโยนเคารพนบนอบผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ยินดี ตัวเราเองเหมือนกันเราก็ต้องมีมุทุให้เป็นคนอ่อนโยน อย่าเป็นคนแข็ง ไม้ที่แข็ง ลมพัดมาก็หัก ไม้อ้อเล็กๆไม้อ่อนๆลมพัดมาก็ลูบไปตามลม ไม่เป็นไรไม่หั ถ้าแข็งแข็งมันก็หัก อ่อนไม่หัก นั้นให้มีมุทุ ให้เป็นคนอ่อนโยน ประการที่หก อนัตติมานี ไม่เย่อหยิ่ง อนัตติมานีไม่เย่อหยิ่งคือไม่เย่อหยิ่งไม่ถือตัว ไม่เย่อหยิ่งไม่ถือตัว เดี๋ยวจะว่า ผม มาอบรมมาเข้าค่ายวัดปัญญานันทาราม ท่านเจ้าคุณปัญญานันทมุนี มอบให้ผมเป็น ผู้ มา ไปเปิด วันอาทิตย์ เปิดวิทยุวันอาทิตย์ผมได้รับโล่มาแล้วสวยงาม ผมไปฉันข้าวกับพระอื่นไม่ได้แล้ว ต้องฉันคนเดียว อย่าไปอย่างนั้น อย่าไปอย่างนั้น อย่าอนัตติมานีคือไม่เย่อหยิ่งไม่ถือตัว เป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้นเสมอต้นเสมอปลาย คนรัก สักโก อุชูสุชู สุวโจ มุทุอนัตติมานี เอาหกประการนี้ พอแล้ว คนที่มีคุณธรรมหกประการนี้ จะได้ความสำเร็จในชีวิตทุกประการ จะได้เป็น ผู้ใหญ่ผู้โตเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนมีวาสนา เป็นคนมีศาสนา เพราะอะไรเพราะผู้ทั้งหลายเหล่านี้ มีแต่คนรัก มีแต่คนรัก ไม่มีคนเกลียดไม่มีคนชัง แล้วคนรัก ทำอะไรคนก็ช่วย คนก็ช่วย ผมขอยกตัวอย่างให้ท่านหลายฟัง อย่าไปบอกคนอื่นนะ ท่านหลายดูเจ้าคุณปัญญานันทมุนี รู้จักไหม ฮะรู้จักนะ เจ้าคุณปัญญานันทมุนีท่านมีคุณธรรมหกประการนี้ พร้อมในตัวของท่าน เป็นผู้องอาจ ปกครองผู้องอาจ อุชูเป็นผู้ซื่อตรง ต่อคนอื่นสุชูผู้ซื่อตรงกับตัวเอง สุวโจเป็นผู้อำนาจมุทุเป็นผู้อ่อนโยนอนัตติมานีไม่เย่อหยิ่งไม่ถือตัว แล้วท่านก็สามารถปกครอง พระเณรจำนวนมากที่อยู่ในวัดปัญญานันทาราม สาม ทำอะไรได้ทุกอย่าง ญาติโยมศรัทธาสาธุชน ให้ความเคารพนอบน้อมนับถือบูชารักใคร่เดียวกับท่าน โยมผู้ใหญ่ใช่ไหมโยมผู้ใหญ่หลายคนเมื่อกี้เจอคุณหญิงชวีวันนี่ก็ขจรประสาทนี่ก็ ท่าน สนั่นขจรประสาท ท่านก็ขนาดรัฐมนตรีขนาดรองนายก เป็นอะไรหลายตำแหน่ง เดี๋ยวนี้ท่านไม่เป็นแล้ว นะเพราะท่านไม่อยู่แล้ว แต่ท่านหลายดูคุณปัญญาท่านมีคุณธรรม6ประการนี้ แล้วท่านก็เป็นที่รักเคารพนอบน้อมนับถือบูชา ของ วงการพระสงฆ์และของศรัทธาสาธุชนทุกๆคน ท่านหลาย จำเอาไปจำตัวอย่างไป แล้วปฏิบัติ ให้ได้เหมือนท่านคุณปัญญานันทมุนี และท่านหลายก็จะได้ความสำเร็จในการที่ไปทำการงานนี้ เอาละครับผมขออนุโมทนา ขออำนวยอวยพรแก่ท่านหลายโดยอ้างอำนาจคุณศรีรัตนตรัยและบารมีธรรมทั้งหลายที่หลวงพ่อพรหมมังคลาจารย์ได้เพื่อเพื่อชมมาแล้ว ขอให้ท่านหลายจงเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนาของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติจงทุกประการเทอญ